อาทิตย์เราจะเป็นซื้อในวันวันจันทร์นะฮะอาจจะไปดูของตัวเลขเด่นของวันจันทร์ฮะก็จะเอาลงไว้เลยนะครับ ของวันอาทิตย์
คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การคำนวณย่อมมีการคลาดเคลื่อน โปรดศึกษาการลงทุนก่อนการลงทุน ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ อยู่กับหวยฮานอยฮะกับชุดเลขเด่นประจำวันนะครับ ก็จะเป็นเลขเด่น ของงวดนั้นๆนะฮะเพื่อเอาไปประกอบ กับการตัดสินใจเผื่อได้เลข คู่จาก อาจารย์ท่านไหนมานะฮะก็เอาไป เพื่อประกอบความตัดสินใจหรือให้ตัวเลขมันน้อยลง ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ว่ากัน ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะอันนี้เป็นการคำนวณก็อาจจะมีผิดพลาดบ้าง คลาดเคลื่อนบ้างนิดหน่อย แต่จากสถิติก็ โอเคนะครับ ก็เข้าเข้าเยอะกว่าหลุดนะ นี้เราก็มาดูวิธีคิดนะ นี่ก็จะมีย้อนหลังให้ดูสักสามงวดสี่งวดนะครับ นี้เราก็จะมา ย้อนหลังตั้งแต่วันพฤหัสนะฮะ วันพฤหัสนะครับ หวยฮานอยนั้นออกสี่หนึ่งสามห้า สี่ หนึ่งสามห้า เก้าห้านะครับ กล้องมัน <coughs> ซูมเองนะ นี้แนวคิดของผมอาจจะมีทุกท่านที่เข้ามาชมใหม่หรือยังไม่เข้าใจแล้วก็ ก็จะเป็นแบบนี้ฮะสูตรเลขประจำวันเลยนี่นี่ครับ เนี่ย เอามาใช้ ในวันนั้นๆนะครับ นี่มันพฤหัส พฤหัสตรงกับเลขห้านะฮะ เลขห้าครับ โอ้เดี๋ยวสักครู่นะเนี่ย เลขห้านะครับ อาจจะไปซื้อในวันวันศุกร์ใส่เลขหกครับ อันนี้ตัดคู่หน้าออกก่อนนะ คู่หน้าไม่ใช้ใช้แค่ เพราะเป็นชุดเลขเด่นสองตัวล่างสองตัวบนนะเลขเด่น อันนี้ในนำไปประกอบ กับอาจารย์ท่านอื่นได้นะ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจในการแบบจับเลือกคู่ เนี้ย อันนี้ก็ใช้สามตัวบนสามตัวล่างนะฮะ เอาหลักสิบมาครับสิบตั้งเลย สาม เก้า บวกไหมครับ แบบนี้ บวกปุ๊บ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ของเราวันพฤหัสตรงกับเลข ห้า จะไปซื้อในวันศุกร์ตรงกับเลขหกนะครับใส่หกครับหก เจ็ดนะ ได้เก้าครับ ได้หกนะ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะ อันนี้หน่วยหลักหน่วยฮะห้าสองตัว นี่เป็นเลขเด่นสองตัวบนสองตัวล่างนะครับ ต่อแล้วหกเจ็ดแล้วก็ไปหนึ่งสองนะฮะ เลขเด่นก็จะมีสี่ตัวนะฮะ ก็จะมีเข้าหนึ่งตัวสองตัวสามตัว แล้วแต่นะแต่เน้นว่าเป็นสองตัวล่างกับสองตัวบนนะครับ นี่ได้หกครับนี่ได้เจ็ดนะ อันนี้ซ้ำนะ ซ้ำแบบนี้ตอนนี้ให้ ลบหน่วยหน้าหนึ่งหน่วยนะครับเหลือสี่ฮะ แบบนี้ฮะ นี่ก็จะเป็นห้านะครับ ถ้าคนติดตามดูมาทุกคลิปก็จะรู้นะฮะว่า เข้ามากกว่าหลุดนะ อันนี้ก็รีวิวกันย้อนหลังให้ดูอย่างละงวดสองงวด อันนี้ก็ได้เลขเด่นมามีเก้าครับ ห้า หก เจ็ด แบบนี้ อันนี้มาดูผลของวันศุกร์มาให้นั้นออก สามห้าห้าห้า ห้าเจ็ด เลขเด่นของเราก็จะมีเข้ามีห้านะครับ เนี่ย จะเป็นสองตัวบนกับสองตัวล่างก็ได้ครับอันนี้ เนี่ยผมคิดง่ายๆนะเอาตรง เลขเจ็ดนะฮะสองตัว นี่ครับ นี่เลขเด่นของเรามีสี่เข้าสองนะฮะเข้าสองตัว อันนี้ของศุกร์เราก็มาตั้งเหมือนเดิมครับ ศุกร์ เขียนเลขหกไว้ตรงเลขหกนะครับ สามห้าห้า ห้า ห้าเจ็ด เนี่ย <coughs> ต้องขอไปด้วยนะที่กล้องมัน ซูมเข้าซูมออก มัน ก็ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวถ่ายนะครับ สับถูกๆเอง <laughs> อันนี้เหมือนเดิมฮะตัดเอาคู่หน้าออกครับ หลักสิบนะฮะสองตัวห้าห้าสองตัวครับ บอกไว้ครับ เนี่ย ศุกร์กับเลขหกนะครับ นี้เราจะไปซื้อในวันเสาร์เสาร์ตรงกับ เลขเจ็ดนะฮะ เจ็ดครับหนึ่งครับ เจ็ดแล้วก็วนเป็นหนึ่งนะฮะแบบนี้ เจ็ด แล้วก็เป็นหนึ่ง ใช้มีแค่เจ็ดตัวนะมีแค่เจ็ดเลข อันนี้นะฮะ ห้าเจ็ดได้สิบสองครับห้าบวกหนึ่งได้หกครับ อันนี้ห้ากับเจ็ดนะฮะหลักหน่วยสองตัวเนี่ย บวกครับ แล้วก็ต่อเลยฮะเจ็ดหนึ่ง สองสามครับ นี้ได้เจ็ดได้ศูนย์นะฮะเลขเด่นของเราก็จะมี สอง เจ็ด หก ศูนย์นะฮะ อันนี้ผลของวันเสาร์ที่หวยฮานอยเราออก หนึ่งหนึ่งห้าเก้า ศูนย์เก้า วันนี้เข้าตัวเดียวนะครับเข้า สี่ตัวเข้าหนึ่งตัวนะครับวันนี้ ของวันเสาร์นะนี่วันเสาร์งวดวันเสาร์นะครับนี้เราก็เอางวดวันเสาร์มาตั้งเหมือนเดิมครับ หนึ่งหนึ่งห้าเก้า ศูนย์เก้านะ เหมือนเดิมครับตัดคู่หน้าครับคู่หน้าออก เป็นเลขเด่น ย้ำนะครับว่าเป็นสองตัวล่างกับสองตัวบนนะฮะ เลขเด่นนะครับเลขเด่น เอาไว้ไปประกอบกับอาจารย์ท่านอื่นเผื่อให้มา ถ้ามีอันนี้ตรงด้วยก็เพื่อ เปอร์เซ็นต์สูงขึ้นนะฮะ เหมือนเดิมฮะหลักสิบครับ ห้ากับศูนย์นะฮะบวกไว้ครับ เสาร์ตรงกับเลขเจ็ดนะครับ เดี๋ยวไปซื้อในวันอาทิตย์วันอาทิตย์ตรงเลขหนึ่งใส่หนึ่งครับสอง ห้าบวกหนึ่งได้หกครับศูนย์บวกสองได้สองนะฮะ อันนี้เก้าสองตัวนะครับหลักหน่วย หนึ่งสอง สามสี่ครับต่อเลย เก้าบวกสามได้สิบสอง เก้าบวกสี่ได้สิบสามนะฮะ อันนี้ซ้ำนะครับ ตัดหน่วยหน้าหนึ่งหน่วยครับเหลือแปดนะฮะ แปดก็จะเหลือสิบเอ็ด สิบเอ็ดใส่หนึ่งครับ นี่เลขเด่นของเราก็จะมี หก หนึ่ง สอง สาม นี่ของวันอาทิตย์วันนั้นออก แปดเก้าหนึ่งสี่ แปดแปด โอ้ อ่าก็ยังมีเข้านะครับเข้าหนึ่งตัวเหมือนเดิมฮะเช่นเคยครับ สองตัวล่างสองตัวบนนะเน้นเน้นเลย เห็นไหมครับอันนี้ เข้าหมดเลย บางงวดก็เข้ามีสองตัวครับ ล่างบน แบบประกอบ การตัดสินใจของ ท่านเองนะฮะแล้วก็อันนี้ วันอาทิตย์เราจะเป็นซื้อในวันวันจันทร์นะฮะอาจจะไปดูในของตัวเลขเด่นของวันจันทร์ฮะก็จะเอาลงไว้เลยนะครับ ของวันอาทิตย์นะฮะ อาทิตย์ตรงกับเลขหนึ่ง ตั้งครับแปดเก้าหนึ่งสี่ แปด เก้าหนึ่งสี่ แปดแปดนะครับ คุณหน้าออก นี่ก็จะเหลือ เลข สองคู่เหมือนเดิมฮะหลักสิบหนึ่ง หน่วยบนหนึ่งหน่วยล่างนะครับ หนึ่งกับแปดนะครับ บวกไว้ครับ วันจันทร์ วันอาทิตย์เลขหนึ่งวันจันทร์เลขสองนะครับนี่ ไปเลยครับ สองสาม เป็นสาม เป็นสิบเอ็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสี่กับแปดนะบวกไปครับ สองสาม สี่ห้า สี่บวกสี่ได้แปดครับ แปดบวกห้า ได้สิบสาม สามเลขซ้ำนะครับตัดหน่วยหน้าหนึ่งหน่วยครับ ลบหนึ่งก็จะเหลือเจ็ดนะฮะขอไปครับ ลบหนึ่งเหลือเจ็ด ห้าเป็นสิบสองนะฮะ เลขเด่นของงวดประจำวันที่หนึ่งนะฮะ ไม่ใช่วันที่หนึ่งวัน ของวันจันทร์ที่สามสิบครับลงวันแล้วครับ ก็จะมีเลขเด่นก็จะมีสาม แปด หนึ่ง สองฮะ นี้ตอนเย็นเราก็มารอลุ้นผลนะฮะ รอผล เนี่ย ก็เดี๋ยวได้ ผลแบบไหนก็จะมาไล่ ลงให้ดูนะฮะ ก็ เนี่ยเดี๋ยวขยับอยากดูก็มีเข้า เกือบทุกวันฮะบางงวดบางงวดก็ เข้าสอง สองตัวเลย แต่ส่วนหลักๆนี่ก็จะมาหนึ่งตัวตลอดนะฮะ ก็ไม่มากก็น้อยให้ตัวเลขมันน้อยลงนะฮะจาก เลขมันเยอะครับศูนย์ถึงเก้านี่ก็จะมี เลขคู่เลขหลังเลขหน้าเลขหลังอันนี้ก็จะเป็นเลขเด่นฮะเผื่อเอาไว้ไปประกอบการตัดสินใจของสำนักอื่นได้นะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจทางช่องด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของทางช่องนะฮะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ